I didn't even know it's a thing. ทำไมความโสดจึงกลายเป็นประเด็นที่ให้คนอื่นรู้สึกว่าต้องเข้ามาถาม <laughs> เดี๋ยว ทำไมในงานแต่งงานวันรวมญาติหรือแม้กระทั่งตอนกินข้าวที่บ้าน เรามักจะถูกยิงคำถามเดิมทุกปี เมื่อไหร่จะแต่งงาน เวลาเขาถามเมื่อไหร่จะแต่งงานน่ะเขาไม่รู้จะถามอะไรเขาก็เลยชวนคุยกับเรื่องนั้นน่ะหรือให้เขาถามคุณว่าเมื่อไหร่จะดัง เมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะผอม เมื่อไหร่จะแต่งงานยังไม่มีแฟนอีกเหรอโอเค มันยังมีการ single shaming กันอยู่เหรอ คือทำไมต้องรู้สึก shame อ่ะ คือขออภัยจริงๆนะคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีบทความนี้ว่ะ single shaming เมื่อความโสดน่าสงสาร คือคุณพูดอย่างกับว่าการหาแฟนมันยากอะมันเป็นไปได้ไหมเนี่ยว่าคนที่โดนถามโสดอยู่แล้วไม่ happy ถ้าคุณโสดอยู่แล้วคุณ happy ซึ่งก็มีอยู่เยอะซึ่งเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกว่าที่เขาถามเนี่ยมันเป็นพิษเป็นภัย เขาแค่ไม่รู้จะคุยอะไร มีแฟนยัง อ๋อ รู้แล้ว โอเคเข้าใจละ เคยมีคนบอกผมว่าเป็นผู้หญิงในประเทศไทยเนี่ย หาแฟนดีๆ สักคนมันยากปลื้ม โอเค could be true. Single shaming มีเหรอ ผมไม่เห็นว่ามันมีปรากฏการณ์นี้มีปรากฏการณ์นี้จริงเหรอ หรือมันเป็นสิ่งที่คนที่โสดมักจะรู้สึกไปเองอะมันมี single shaming เหรอผมไม่แน่ใจนะ หรือมันเป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะโสดนาน จนรู้สึกว่ามันเป็นอะไร ซึ่งแบบโดนทักบ่อยอะไรเงี้ยมั้ง อันนี้สงสัยหมายเหตุประชาไทคนนี้ที่เขียนเนี่ยมีความรู้สึกว่าชอบมีคนมาทัก <laughs> ส่วนชอบมีคนมาทักทำไมความโสดถึงกลายเป็นประเด็นให้คนอื่นรู้สึกว่าควรเข้ามาถาม อ๋อ เขาไม่ถามหรอก เขาแค่ชวนคุย เขาไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร มันเหมือนกับเวลาคุณเจอคนที่ชอบทักอะว่าขาวดำหรืออ้วนขึ้นผอมลงอะมันเป็นประเด็นงี่เง่าที่คนถาม เพราะว่าไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร อย่างถ้าคุณอยู่ในบางสังคมอะเขาจะไม่คุยเรื่องพวกนี้เลย เสร็จแล้วเขาจะมีแค่ Hi how are you แม่งก็งี่เง่าพอกัน มันมีสังคมสไตล์เอเชียบางประเทศ ซึ่งทุกคนต้องทักกันเรื่องอ้วนผอม ซึ่งก็ไร้สาระ แต่ว่าคนที่รู้ว่ามันเป็น speech pattern เฉยๆอ่ะผมกลับไปที่สหรัฐในการยกตัวอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆ ในสมัยที่ผมเรียนหนังสือโรงเรียนมัธยม เวลาเดินผ่านกัน Hi how are you what's up มันคือ Hi how are you what's up แล้วจบ คุณไม่ต้องไปเสียเวลาตอบด้วยซ้ำไป คือหมายความว่าผมเคยเจอคนซึ่งเพิ่งไปเรียนอเมริกาแล้วถามผมว่าปื้มเวลาเดินผ่านคนอ่ะแล้วเขาถามว่า what's up ต้องตอบยังไง ผมบอกว่าคุณก็ hello กลับไป มันคือ hello อย่างไม่มีความหมายอะไร What's up Hi how are you คุณไม่ต้องไปนั่งคิดนะฮะ ว่าโอ้เขาถาม how are you แล้วเราต้องตอบว่าโอ้ I'm fine nobody gives a shit ไม่ต้องไปถาม ไม่ต้องไปตอบถามได้ไม่ต้องตอบ มันเป็นเขาเรียกว่า meaningless small talk มันเป็นการพูดคุยสนทนาในเรื่องซึ่งจริง ๆ แล้วไอ้คนที่ถามไถ่อะมันไม่ได้สนใจอะไร มันไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน มันคือขาวขึ้นหรือเปล่า ดำขึ้นนิดนึงนะ อ้วนขึ้นผอมลงคือไอ้คนที่พูดก็พูดไปเฉยๆแหละฮะ พูดไปส่งเดชจริงๆ ไม่ควรจะพูด แต่ว่ามันไม่รู้จะพูดอะไร เหมือนกันอยู่เมืองนอก What's up Hi how are you จนผมเบื่อไอ้ small talk พวกนี้มาก ผมก็เลยเลิกพูดคำว่า hi how are you แล้วก็ what's up กับคนซึ่งต้องเจอทุกวัน เดินสวนกันในห้อง เดินสวนกันในทางเดิน hi what's up ก็ต้องพูดบ้าง แต่ว่าอารมณ์พวกนี้นะ เวลาคนทักยังโสดอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดคุณมีปมอยู่อะไรเงี้ยแบบว่าคือไม่มีใครรักเลยอะไรเงี้ยคุณอาจจะรู้สึกให้มาถามไหมว่าโสดหรือเปล่า ก็เข้าใจไว้แล้วกันว่าคนถามส่วนใหญ่เขาไม่ได้สนใจอะไรนะฮะเขาไม่รู้จะพูดอะไร แต่จริงๆแล้วผมเห็นด้วยว่าถ้าไม่รู้จะพูดอะไรไม่ต้องพูดเลยดีกว่า แต่ว่าก็ช่วยไม่ได้คนส่วนใหญ่อยู่ในโลกที่รู้สึกว่าจะต้องทักไง Hi how are you คราวนี้กฎเหล็กของผมก็คือว่าอันนี้ผมด่าคุณอยู่นะ ถ้าคุณเป็นคนประเภทที่ชอบทักคนอื่น ด้วยเรื่องอ้วนผอม หรือด้วยเรื่องผิวขาวผิวดำหรือด้วยเรื่องยังโสดอยู่หรือเปล่า หรือบางคนชอบทักคนอื่นว่าแต่งงานมากี่ปีแล้ว ถ้าคุณเป็นคนซึ่งชอบทักคนอื่นด้วยเรื่องพวกนี้คุณดูนิดนึงแล้วกันว่าคนที่คุณกำลังทักอ่ะเขาอ้วนจริงๆป่ะสมมติว่าคนที่คุณทักอ่ะเขาเป็นคนอ้วนจริงๆอ่ะคุณอย่าไปทักเขาว่าอ้วนขึ้นนะถ้าหุ่นอย่างผมอ่ะผมไม่อ้วนอ่ะผมผอมใช่ไหมแต่ว่าตอนหลังผมหนัก96กิโลแล้วแต่ผมยังผอมอยู่แต่ถ้าคุณเป็นคนซึ่งไม่มีปมเรื่องรูปร่างอย่างผมอ่ะคุณเจอผมกี่ชาติ คุณก็ทักได้ว่าปลื้มอ้วนขึ้นหรือเปล่า คุณทักมากี่สิบชาติ ผมก็ยังมีความมั่นใจในตนเองเพราะว่าผมเป็นคนซึ่งผอมมาตั้งแต่เด็กแต่ถ้าคุณเจอผมแล้วคุณเสือกทักว่าเฮ้ยตาตี่ขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมจะตบกระบาลคุณเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นคุณทักคนเนี่ยคุณดู sensitivity เขาถ้าคุณรู้ว่าไอ้เพื่อนคนนี้ไม่มีใครรักเลย จีบใครก็ไม่ติด ไม่มีใครเขาเป็นแฟนก็อย่าไปทักเขา แต่ถ้าคุณเจอคนซึ่งเป็น playboy ตลอดเวลา มีแต่คนรักเต็มบ้านเต็มเมือง คุณทักเขาได้ว่าโอ้ยังโสดอยู่หรือเปล่าคือถ้าคุณเจอหนุ่มฮอตมีแต่คนจีบทักได้ว่าโสดหรือเปล่าคือพูดง่ายๆคือมึงคิดถึงความรู้สึกอีกคนนิดนึงถ้าเขาผอมมากมาตั้งแต่เกิดคุณทักได้ว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่า นะไม่ใช่เจอคนผิวคล้ำๆดำๆก็ต้องทักว่าดำขึ้นหรือเปล่าใช้สมองนิดนึงเวลาทักคนอื่นแต่ผมไม่ถือสานะคนที่ไม่ใช้สมองเรื่องนี้เพราะผมเข้าใจว่าคุณแค่พูดเหมือนเป็น Hi how are you อัตโนมัติก็เหมือนเวลาผมเจอเพื่อนซึ่งเมื่อวานนี้ก็เพิ่งเจอผมถาม what's up ผมก็คิดว่ามึงก็เพิ่งเจอกูเมื่อกี้ก็ไม่ต้องถามอีกแล้วว่า hi how are you I know you're just making small talk คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจ อันนี้ผมเจอบ่อย ถ้าคุณเป็นลูกคนซึ่งประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณมักจะเจอคำถามว่าคุณพ่อสบายดีไหม ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ซึ่งถ้าคุณเจอบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยนะรุ่นลูก อันนี้คุณถามได้มันเป็นอะไรซึ่งแบบมันต้องผสมผสานนิดหนึ่งคุณต้องเข้าใจว่าเฮ้ยไอคนที่คุณถามเนี่ยมันอยู่ใน mood ที่จะตอบหรือเปล่านะฮะพูดง่ายคือว่าผมคิดว่ามุกประเภทขาวขึ้นหรือเปล่า ดูคล้ำไปนิดนึงนะ อะไรอย่างเงี้ยหรืออ้วนขึ้นผอมลงอะไรเงี้ยถ้าคุณใช้ให้เป็นอ่ะคุณเสริมความมั่นใจในตนเองของคนซึ่งคุยกับคุณได้ ก็คือคุณต้องเล่นเขาเรียกว่า reverse psychology นิดนึง ถ้าเขาเป็นคนซึ่งมีรูปร่างอ้วนท้วน เวลาคุณทักอ่ะแทนที่คุณเสือกไปทักว่าอ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ยแม่งงี่เง่าอ่ะคุณก็ทักเขาสิว่าผอมลงนิดนึงเปล่า ให้เขารู้สึกดีแค่นั้นแหละคุณคิดนิดนึง ใช่ไหมสมมติเขาเป็นคนซึ่งมีปมว่าตัวเขาผิวคล้ำทั้งๆที่มันไม่เป็นไรแต่ว่าคุณก็ทักเขาอีกมุมหนึ่งก็ได้มันก็เหมือนกันอะถ้าคุณรู้ว่าไอ้เนี่ยแม่งโสดตลอดเวลาไม่เคยมีใครชอบอะไรเงี้ยคุณก็ทักอีกมุมหนึ่งก็ได้ว่าเฮ้ยได้ข่าวมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยขออภัยนะคือบังเอิญนะอันนี้ต้องขอบคุณบุพการีคือผมคิดว่าผมเป็นคนซึ่งมั่นใจในตนเองเพราะบิดามารดาอาจจะเป็นเพราะการศึกษาด้วยแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่ใช่หรอกผมคิดว่าเป็นเพราะบิดามารดาเพราะว่าหลายคนจบการศึกษามาสูงหรือมีฐานะดีก็ยังขาดความมั่นใจในตนเองไอ้ความมั่นใจในตนเองผมว่ามันมาจาก inner ส่วนหนึ่งแต่ว่ามาจากการเลี้ยงดูโดยบุพการีแต่ว่าถ้าจะมี sensitivity ที่ผมมีเรื่องเดียวก็คือเรื่องที่คนชอบแซวอะโอ้ว่าทำไมตาตี่ตาปรือเหมือนง่วงอยู่อะไรเงี้ยแค่นั้นแหละแต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นผมไม่ได้เคยสนใจไงเวลาคนมาทักว่าอ้วนผอมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมหุ่นดีไงผมรู้สึกว่าผมหุ่นดีปกติเป็นมาตรฐานไงแต่ระยะหลังอาจจะหุ่นดีเกินไปนิดนึงเพราะว่าน้ำหนักตอนนี้ผม96กิโลนะฮะแต่ที่ตลกก็คือว่าเวลามีคนชอบมาทักว่าอ้วนเนี่ยผมก็นั่งดูไอ้คนที่ทักแม่งอ้วนกว่าผม แล้วก็ไม่ได้หน้าตาหล่อเหลาเท่าผมเพราะฉะนั้นผมไม่เคยรู้สึกปมอะไรเวลามีคนมาทักว่าดำหรือขาวเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมผิวพรรณดีกว่าไอ้คนที่ทักอ่ะคือมันเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีไอ้คนที่มาทักผมแล้วมันมีอะไรดีกับผมอะถ้ามันมาทักผมมันเป็นซูเปอร์สตาร์แบบดังกับผมอะแล้วมันมาทักผมว่าปื้มหมู่นี้ไม่ค่อยมีใครดูเลยนะอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะซึมนิดนึงมันก็คงมีบ้างแต่มันไม่ค่อยได้เจองั้นเราอ่านบทความนี้ผมชอบ ทั้งที่ผมคิดว่าน้องที่เขียนเรื่องนี้ที่ประชาไทยต้องโสดแน่เลยต้องโสดแน่แล้วก็รำคาญแต่ว่าผมเห็นใจน้องคนนี้นะฮะที่เขียนบทความนี้ผมสงสารน้องคนนี้มันยังมีการ single shaming กันอยู่เหรอคือทำไมต้องรู้สึก shame อ่ะคือขออภัยจริงๆนะคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีบทความนี้ว่ะ single shaming เมื่อความโสดน่าสงสารคือคุณพูดอย่างกับว่าการหาแฟนมันยาก คุณพูดอย่างกับว่าคุณเป็นผู้ชายในประเทศจีนอะไรเงี้ยคุณเกิดเป็นผู้ชายในประเทศจีนดิคุณต้องบินไปประเทศอื่นเพื่อหาแฟนอ่ะเพราะผู้หญิงน้อยอ่ะ อ๋อรู้แล้วโอเคเข้าใจละเคยมีคนบอกผมว่าเป็นผู้หญิงในประเทศไทยเนี่ยหาแฟนดีๆสักคนมันยากปลื้ม โอเค could be true โอเค in any case ผมจะเห็นใจน้องคนนี้นะครับ single shaming why is it a thing I didn't even know it's a thing ทำไมความโสดจึงกลายเป็นประเด็นที่ให้คนอื่นรู้สึกว่าต้องเข้ามาถาม <laughs> เดี๋ยว ทำไมในงานแต่งงานวันรวมญาติหรือแม้กระทั่งตอนกินข้าวที่บ้านเรามักจะถูกยิงคำถามเดิมทุกปีเมื่อไหร่จะแต่งงานเวลาเขาถามเมื่อไหร่จะแต่งงานนะเขาไม่รู้จะถามอะไรเขาก็เลยชวนคุยกับเรื่องนั้นน่ะหรือให้เขาถามคุณว่าเมื่อไหร่จะดังเมื่อไหร่จะรวยเมื่อไหร่จะผอมเมื่อไหร่จะแต่งงานยังไม่มีแฟนอีกเหรอโอเคมาเหตุประเทศไทยสัปดาห์นี้พาวินมาลัยวงศ์และชานันยอดหงชวนสำรวจว่าเหตุใดสังคมจึงผูกความสำเร็จของชีวิตเข้ากับการมีคู่ทำให้ความโสดถูกมองว่าเป็นภาวะต้องแก้ทั้งที่หลายคนอยู่คนเดียวได้ดีและมีความสุขกว่าสังคมคิดผมเสริมนิดนึงมันเป็นไปได้ไหมเนี่ยว่าคนที่โดนถามโสดอยู่แล้วไม่ happy ถ้าคุณโสดอยู่แล้วคุณ happy ซึ่งก็มีอยู่เยอะซึ่งเป็นแบบนั้นเนี่ยคุณจะไม่รู้สึกว่าที่เขาถามเนี่ยมันเป็นพิษเป็นภัยเขาแค่ไม่รู้จะคุยอะไรมีแฟนยัง อันนี้sensitive ไปหน่อยวะเนี่ย ทั้งที่หลายคนอยู่คนเดียวได้ดีและมีความสุขกว่าที่สังคมคิดผ่านกรอบคิดเรื่อง singleism และการผลักให้ความโสดกลายเป็นปัญหาจนเกิด single shaming โดยไม่รู้ตัว คือ slut shaming ก็เรื่องหนึ่งนะฮะนั้นมีจริง fat shaming ก็มีจริง single shaming มีในสังคมที่แรงกดดันให้แต่งงานสูงอย่างเช่น อินเดีย สังคมอินเดียเนี่ยครอบครัวแบบพ่อแม่เนี่ยชอบถามถึงแบบการใช้ชีวิตคู่ตลอดใช่ไหม มันเป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมสื่อสารถึงคนที่เขียนบทความนี้ว่ามันเป็นไปได้เหมือนกันว่าเวลาที่เขาถามเขาไม่ได้กำลังจะบอกคุณว่าการมีใครสักคน หรือการใช้ชีวิตคู่ หรือการมีครอบครัวมันมีความสุข คุณรู้ได้ยังไงว่าเวลาเขาถามเขา make assumption ว่าการที่คุณเปลี่ยนผ่านจากช่วงโสดเป็นช่วงที่มี somebody มันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น เขาอาจจะอยากให้คุณมีความทุกข์มากขึ้นก็ได้ เขาเลยถามว่าเฮ้ยคุณไม่มีลูกเต็มบ้านทีคุณจะได้เลี้ยงบ้าง เวลาผมเจอผู้ประกาศข่าวอยู่ในวงการที่ยังโสดยังซิงอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกย์หรือเป็น straight นะฮะผมจะบอกเลยว่าเฮ้ยไปมีลูกเพราะไปมีลูกอ่ะคุณจะได้เลี้ยงลูกพอคุณเลี้ยงลูกเนี่ยคราวนี้คุณไม่มีเวลามานั่งทำคอนเทนต์ทุกวันแล้ว คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งทำคอนเทนต์แข่งกับผม เขาอาจจะถาม เพราะว่าเขาต้องการให้คุณเรียนรู้ในการที่จะหาภาระมากขึ้นก็ได้ เวลาคนถามว่ามีครอบครัวหรือยังแต่งงานหรือยังมีลูกหรือยังเนี่ยนะฮะเขาไม่ได้ถามเพราะว่าเขาแสวงหา happiness ให้คุณ เขาถามเพราะว่าเขาต้องการแสวงหา responsibilities ให้คุณ และคุณจะได้เติบโตแล้วก็มีโลกทัศน์และจะได้รู้สึก appreciate whatever ที่คุณมี คุณจะได้ join the club, the club of people with responsibilities. ชวนดูงานวิจัยสถิติและปรากฏการณ์ในวัฒนธรรมป๊อปที่ตอกย้ำว่าความโสดเท่ากับความยังไม่สมบูรณ์ พร้อมชวนคิดว่าเหตุใดระบบทุนนิยมเมืองใหญ่ และค่านิยมครอบครัวแบบดั้งเดิม จึงเร่งแรงกดดันนี้ขึ้นไปอีก ในขณะที่นโยบายรัฐเองก็ผูกบทบาทพลเมืองเข้ากับการแต่งงานและการมีลูก และความโสดจึงถูกตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมจะบอกว่าจริงๆ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะ คนส่วนใหญ่ที่เขามีครอบครัวและเขามีบุตรแล้วอ่ะที่เขาเจอคนซึ่งยังโสดยังซิงอยู่ แล้วเขาตั้งคำถามแบบนี้ หรือบางคนเนี่ยเขาแค่ต้องการกวนประสาทเล็กๆน้อยๆเขาตั้งคำถามแบบนี้ ผมคิดว่าเขาต้องการให้คนซึ่งอยู่คนเดียว แล้วก็ยังไม่ได้มีโจทย์อะไร ซึ่งท้าทายในการที่จะเรียนรู้อยู่กับผู้อื่น หรือในการที่จะต้องเลี้ยงดูสิ่งอื่น ซึ่งต้องเติบโตขึ้นมาโดยที่ไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะก็คือว่าสมมุติว่าคุณต้องเลี้ยงดูสิ่งอื่น ซึ่งต้องเติบโตขึ้นมาแล้วมันเป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเช่นเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยมันก็มีความรับผิดชอบระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องเลี้ยงดูสิ่งอื่น ซึ่งต้องเติบโตขึ้นมา แล้วก็เป็นมนุษย์มนาแล้วก็ต้องส่งไปเรียนหนังสือ ต้องป้อนข้าวกิน ต้องสอนทัศนคติเกี่ยวกับสังคม ผมคิดว่าบางทีที่เขาถามเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะชักจูงให้คนคนนั้น ซึ่งยังโสดยังซิงอยู่ มีโอกาสที่จะทำในสิ่งที่ท้าทายให้กับชีวิต create and foster life And raise one of your own and leave a legacy behind. เขาไม่ได้ต้องการแสวงหาความสุขให้คุณ เขาต้องการให้คุณเนี่ยเบิกเนตรแล้วก็เรียนรู้ที่จะมีความรับผิดชอบในระดับที่จะสร้างทายาททิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ ที่ไม่ใช่หมาไม่ใช่แมว สรุปก็คือว่าเขากำลังจะบอกว่าอยู่คนเดียวอ่ะมันมีความสุขมันง่าย Actually easy to be lonely. It's more difficult to adjust to living with other souls. Hence, that is the challenge of life. It's easy to be lonely.